สวัสดีครับวันนี้สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้านนะครับ วันนี้มา สำรวจแปลงนะครับอันนี้สุดสปกนะครับ อันนี้ปักหลักไปทางโน้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงฝั่งโน้นอีกนะครับ อันนี้มันจะออกมาตรงนี้แล้วก็จะออกไปทาง ต้นข่อยนะครับ ฝั่งโน้น ก็ แถวนี้จำนวน5ไร่นะครับ สวนพูลเพชรจะเอามาปลูกกล้วยนะครับ ก็มีแถวยางนะครับตอนนี้ยังไม่ปลูกยังไม่ตัดยางนะครับ วันที่15น่าจะมาตัดนะครับวันนี้วันที่11มกราคมนะครับเป็นวันเกิดของผมพอดี นะครับก็เลยถือโอกาสมาวัดแปลงนะครับเตรียมการในการปลูกกล้วยนะครับ5ไร่ นะครับแถวมีแถวยาง7แถวนะครับ ห่างกัน7เมตรนะครับ ผมจะปลูกระยะ9นะครับก็ผมจะวางมีน้ำตรงนี้ มีน้ำซอยเล็กนะครับ1นิ้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นแถวกล้วยนะครับแถวกล้วยระยะ2 คูณ 2นะครับ2 คูณ 2แล้วก็2 คูณ 1ก็มีนะครับ เดี๋ยวมาดูในแบบอีกทีนึงว่าเราจะจัดสรรลงไปได้แค่ไหน นะครับ เส้นน้ำจะอยู่ตรง กลาง ตรงข้างๆกับต้นยางนะครับ ก็จะก้าวออกมา นี่ก็เป็นต้นนะครับแถวของต้นกล้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ก้าวไปอีกก็จะประมาณ อยู่แถวนี้ นะครับ ระยะก้าว เมตรกว่าเมตร2เมตรเมตรกว่าแล้วครับ นะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นให้รถวิ่งนะครับ ให้รถวิ่งเพื่อจะเก็บผลผลิตแล้วก็ฉีดยานะครับ เนี่ย นะครับ แถวต้นตรงนั้นนะครับ ต้นตรงนั้นรถผมก็จะประมาณ เมตรกว่าๆก็เข้าได้ เผื่อมัน ผมจะดู ผมจะปลูกแค่2ต้นนะครับต้นแม่กับต้นลูก นะครับแล้วก็ เพื่อให้ช่างแสง ได้ลงมาพอดี นะครับ นี่นะครับ ก็มาวางแผนไว้วันนี้ ครับนี่ผมทำคิดไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะลงในดออิ่งอีกทีหนึ่ง นะครับโซนกลางนี้ก็จะเป็นที่รถ ฉีดยาวิ่ง นะครับ ผมจะใช้รถฉีดยาวิ่งเลย วิ่งมาปื๊ดนะครับก็มาเลี้ยว ตรงนี้2เมตรนะครับเผื่อไว้แล้ว เอาวิ่งไปตรงนี้ อุดอีกรูนึงนะครับก็ กลับไปตรงนี้นะครับ กลับไปตรงนี้ ไปนู่น แล้วก็กลับไปนู่นครับ เข้ามาอีกช่องหนึ่งนะครับ ปื๊ด นะครับเอาพักจำลองแล้วกัน ปื๊ดแล้วก็ กลับมาในช่องนี้นะครับ กลับมาในช่องนี้ฉีดไป ก็อ้อมตรงนี้ กลับไป อันนี้วางแผนก่อนนะครับ กลับมาตรงนี้ มาเลี้ยวตรงนี้แล้วก็วิ่งเข้าไป เรากลับมาอีกช่องหนึ่ง นะฮะ ก็เสร็จสิ้นภารกิจในการฉีดยาหรือก็เก็บผลผลิตก็แล้วแต่นะครับ นี่ครับ โซนน้ำ แถวทุเรียนนะครับก็จะประมาณ5ต้น 1 2 3 4 5 แล้วก็เมนนะครับ แล้วก็1 2 3 4 5 ก็10ต้นต่อแถวต่อเมนนะครับ น่าจะวางแผนอย่างนั้นนะครับผม เดี๋ยวดูระยะน้ำว่าจะถึงเกินแค่ไหน อันนี้8x8 นะครับ ของแถวทุเรียน ลุงพีนะครับ ก็น่าจะคล้ายคลึงกัน โอเคสำหรับวันนี้ มา สำรวจแปลงแล้วก็ ทำแบบออกมา แล้วก็คำนวณงบประมาณค่าใช้จ่ายว่าจะลงท่อเท่าไหร่เมนเท่าไหร่ นะครับแรงดันน้ำเท่าไหร่นะครับคำนวณให้พอแล้วก็จำนวนต้น จะได้กี่ต้นนะครับ อ่ะวันนี้สุชาติสวนพูลเพชรก็ ขอตัวไปก่อนนะครับ แต่ติดตามด้วยนะครับสวนกล้วยสวนพูลเพชรนะครับ การจัดการสวนกล้วยนะครับ ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ